เคยผ่านความล้มเหลว และคนที่เคยล้มเหลวก็อย่านึกว่าตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จ อยู่ที่ว่า ใครที่ไม่ยอม แพ้ต่อชีวิต คนนั้นก็จะพิชิตชะตาตัวเองได้นะก็ขอฝากไว้ ตอนนี้ก็เอาข้าว นะข้าว มุ้งผ้าห่ม อาหาร ตอนนี้กำลัง เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะมีโอนติน เนี่ยชีวิตหญิงคนหนึ่งก็ต้องสู้นะ ถ้าไม่สู้ก็ยิ่งแย่ มัวแต่มาบ่นก็ไม่ได้อะไร นี่แหละ ชีวิตจริง ไม่ได้ปูด้วยพรมนะโยม ไม่ได้ โปรยไปด้วยกลีบกุหลาบ มันก็ต้องฟันไปเรื่อยๆ และนั่นแหละคือชีวิต ถ้าการสร้างฉากมันอาจจะแค่ฉากเดียว ฉากเดียว เท่าไหร่ลูก
49,000ค่ะ
โอ้ 49,000 สบายแล้วอ้าววิทยุ ถ้าหนูสวดมนต์ก็เลข1ทำวัดเช้าเลข2ทำวัดเย็น ตั้งแต่เลข3ถึง387บรรยายธรรม หลัก10ก็กด2ครั้งหลักร้อยกด3ครั้งหมดที่3 8 7เปิดง่ายๆนี่เปิด เสียบไฟ เสียบไปชาร์จไปในตัว มีถ่านแห้ง พอชาร์จถอดมาไม่ต้องเสียบ ตอนนี้มีไฟแล้ว พอหมดไฟไฟอ่อนก็เปิดใหม่ไปเสียบเอา
โย โส ภะคะวา
ทำวัดแปล
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธ หลวงพ่อนำสวดเอง
โต
เคยฟังไหม
เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิ
นี่พอกดเนี่ยตั้งแต่เลข3นะหนึ่งพ่อกดเลข7เป็นธรรมะบรรยายนะ
ก็ได้เวลา
ฟังไปเรื่อยๆ
ของการฟังธรรมกัน
ปิด แล้วก็ จากนี้ไปหัดพุทโธ นะลูกนั่งที่ไหนก็พุทโธไม่ต้องออกเสียงก็ได้กำหนดพุท โธแบบสบายทำให้ใจสบายหรือ อีกในหนึ่งก็ใช้กำหนดลมหายใจลมเข้ามีสติ รู้ลมออกมีสติตามรู้ลมเข้าลมออก แต่เวลาเราทำอะไรก็ให้มีสติเนี่ยอยู่กับ ปัจจุบันมีสติ กำหนดลมใจจะได้ มีเขาเรียก มีที่ยึดเหนี่ยวนะ พุทโธ พุทโธอะไร หรือว่าดูลมหายใจให้จิตมันปลอดโปร่ง ฝึกไปทำไปเรียกเป็นเบื้องต้นของการทำสมาธิ แล้วพอเราทำเป็นพอใจสงบแล้วเดี๋ยวโยมจะรู้เองว่า ชีวิตแท้จริง คือการที่รู้จักปล่อยวางใจตัวเอง ส่วนเหนื่อยก็เหนื่อยไป สภาพทุกข์มีก็สู้กันไปนะก็แค่นั้นแหละ จนกว่าเราหมดลมหายใจต่อให้รวยหมื่นล้านก็ยังมีปัญหาเชื่อไหม มีหมื่นล้านก็ยังมีคนเถียงเราอยู่ มีหมื่นล้านเราก็จะต้องแก่เจ็บตายอยู่ดี ไม่ได้วิเศษตรงไหนนะ ชีวิต มันก็คือชีวิตนั่นแหละแต่เพียงว่าทุกอย่างไม่ขาด ไม่ขัดสนแต่ทุก ไม่ได้เว้นจิตดวงไหนถ้ายังไม่นิพพานนะอ้าวแบมือ แล้ว เอาไว้ฟัง เอาละสมควรเวลานะญาติโยมนะเมื่อกี้ก็ฟังไปแล้วธรรมะนี่แหละชีวิตจริงก็ต้องสู้กันไป ถ้าเราไม่ยอมแพ้ชีวิต ปัญหาอุปสรรคก็คือสิ่งที่เราต้องผ่านมันไป นั่นแหละคือชีวิต ไม่ใช่ไปย่อท้อถอยน้อยใจเสียใจ หรือโทษคนนั้นโทษคนนี้จนลืมการแก้ไขตัวเอง เปลี่ยนตัวเองแล้ววันนี้เราจะดีขึ้น เปลี่ยนช้าเท่าไหร่ก็เสียเวลาชีวิตเท่านั้นก็ขอเจริญพรนะ สาธุ ดีแล้วดูแลพ่อแม่ก็เป็นบุญของเรานี่เพราะบุญพามานะนี่ เนาะ ดีแล้ว สาธุ